สวัสดีค่ะพบกับพี่เจี๊ยบเจ๊แพรเดลี่กันอีกแล้วนะคะ กลับมากันอีกแล้วสำหรับการรีวิวนะ ใครที่ดูคลิปรีวิวรองพื้นไปก็อย่าตกใจว่าทำไมเจ้ชุดเดียวกันเลย ก็ไหนๆอัดคลิปแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นลิปสติกที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นกันอีกแล้วนะคะ ก็อีเจ้เดินไปอะไร เดินไปเซเว่นก็เลยไปหยิบไปเจอลิปสีหนึ่งแบบเฮ้ยมันน่ารักว่ะ เราต้องเอามารีวิวเจ้แล้วเจ้ต้องมารีวิวนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยว่าลิปตัวนั้นจะเป็นลิปอะไรนะคะ แล้วก็แต่งทั้งตาทั้งหน้าทั้งแก้ม แต่ไปไก่เลยให้มันครบครันนะคะ ติดตามรับชมในช่องเจ๊แพรเดลี่กันได้เลยค่ะ ไปกันเลย ทางไหนทางนี้ เอาละค่ะ ลิปสติกตัวนั้นก็คือตัวนี้นั่นเองใช่ไหม นะคะ เป็น Disney Christopher Robin X Baby Bright Honey Lip and Cheek Mousse Tint 01 Vintage Forest นะคะ เจ้เลือกมาเป็นสีนี้นะ เขาบอกไปว่าเป็นลิปสติกเนื้อ mousse tint 3 ใน 1 ตาแก้มปากในแท่งเดียวนะ เนื้อมูสที่ให้สัมผัส matte นะคะ เนื้อเนียนนุ่มละมุนเกลี่ยง่ายเม็ดสีแน่นติดทนไม่ตกร่องนะ ว้ายไหนๆอีเจ้ไปเซเว่นทั้งทีแล้วก็เลยตามมา เดี๋ยวนี้เจ้จะมาลองแต่งกัน ตาปากแก้ม เจ้จะแต่งได้ยังไง ให้ดูเหมือนเด็กนะ <laughs> ก็ลองแต่งดูเลยละกัน อ่ะไปลองเล่นกัน เจ้รู้สึกว่าตัว packaging มันน่ารักดีนะ มาด้วยเป็นของลายดิสนีย์แลนด์อ่ะมิกกี้เมาส์อ่ะโอ้เจ้ชอบอ่ะ เจ้ไปเลยที่แบบพอเห็น packaging แล้วสอยเลยนะ รู้สึกว่าโอ้สอยมา แท่งตัวนี้เจ้ซื้อมาในราคา 129 บาท ไปลองแต่งกันเลยดีกว่า แต่งกันเลย จะบอกว่าเจ้ลงรองพื้นไปแล้ว ใครที่เห็นคลิปเจ้รีวิวรองพื้นของ Maybelline Fit Me แบบซองนะ ก็จะบอกว่าเจ้ลองรองพื้นไปแล้ว เรามาแกะกันเลยดีกว่า แกตื่นเต้นมาก อยากลองแต่งมาก ไอ้ที่ตาปากแก้มแท่งเดียวจบเนี่ย ฉันทำได้หรือเปล่า จะบอกว่าเจ้ทำทีไรเจ้ไม่เคยรอดสักที คลิปนี้น่าจะรอดนะ อ่ะไปลองเดี๋ยวเจ้ขอลงด้วยคอนซีลเลอร์ของตัวนี้แล้วกัน คอลเลกชันนะ เพราะว่าเจ้รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเจ้ดูซีรีส์หนักหน่วงมาก ใครดูติดซีรีส์ ชื่อเรื่องว่าอะไรอะ Healing เฮ้ย ใช่หรือเปล่า บ้านหลอนอะรู้สึกว่า เฮ้ย มันสนุกนะแก ไปดู บ้านหลอนวิญญาณโหดอะไรประมาณอย่างเงี้ย หรือ Healing อะไรวะ คือจำชื่อไม่ได้อะใครจำชื่อได้ก็บอกเจ้ด้วย เจ้รู้สึกว่า โอ้ มันสนุก แล้วมันมีทั้งหมด 10 episode มั้ง คือดูแล้วมันก็หลอนไปด้วย แล้วก็สนุกไปด้วยนะ ตอนนี้ติดซีรีส์มาก ติดซีรีส์อย่างหนักหน่วง ก็ใต้ตามันก็จะคล้ำๆนิดนึง ทำไมเจ้ขึ้นมาแต่งหน้าบนห้อง ข้างล่างเสียงดังมาก บอกเลย <laughs> ฉันก็เลยแบบ มาขึ้นมาแต่งหน้าบนห้อง ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นแพคเกจจิ้งอย่างนี้นะ น่ารักมาก มาด้วยพี่หมีพูน่ารักน่ารัก พี่หมีพูใส่เสื้อสีแดงยกมือแบบบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาลองแต่งก่อนเลยละกัน กลิ่นน่ารักอะกลิ่นไม่เหม็นนะ กลิ่นแบบโอเค เดี๋ยวมาสวัสดลงตรงหลังแขนก่อนละกันว่ามันโอเคไหม เนื้อออกจะเป็นแบบเนื้อครีมครีมมี่ เนื้อแบบโอเคดีนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเจ๊จะขอลงกับแก้มมาก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวค่อยๆบิวไป เจ๊เป็นคนที่ลงแก้มทีไรไม่รอด <laughs> ก็ขอลงแก้มก่อนละกัน ค่อยๆแต้มมานะสาวๆลูก อย่าแต้มเยอะทีเดียวนะ ค่อยๆแต้ม เสียงอะไรมา คือถ้ากินเหล้าเฉยๆเจ๊จะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่นี่กินเหล้าแล้วแบบเฮ้อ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 อะไรอย่างเงี้ย จะเฮ้อทำไมนักหนาวะ ใส่ได้ feel ได้ feel ได้ประมาณเท่านี้แล้ว เจ๊ก็จะใช้แป้งมาเซตก่อนนะคะ เป็นการ เซตรองพื้นทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊บอกหลายๆรอบนะ เฮ้ยเจ๊เป็นไรอะ สมองไม่ไปด้วยกันอีกแล้ว ช่วงนี้ ด้วยใช้แป้งของกิฟฟรีนละกันนะ กิฟฟรีนเป็นอะไรที่ ชาดีชาโทเจ๊เป็นอะไรลิ้นแข็ง เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ลิ้นแข็งเป็นช่วงเลยอะ ทาเลยจ้ะสีมันสวยมากเลยนะ น่ารัก สีแบบน่ารักดี สีจะออกแบบส้มๆแดงๆ ส้มๆแดงๆอะไรเงี้ย แต่งแล้วให้ดูแบบเลือดฝาด เลือดแบบประมาณว่าโดนตบมาประมาณ100ทีอะไรเงี้ย <laughs> แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ ฉันทาแบบ ทาแบบลิปมา ฉันใช้ลิปแท่งเดียวจบ ตบในการตกแต่งหน้าอะไรประมาณอย่างเงี้ย ค่ะ มาถึงวินาทีสำคัญของเจ้แล้ว เดี๋ยวจะมาลองแต่งตากันนะคะ เราก็จะใช้เนื้อลิปนี่แหละ ลองแต่งๆกันดู คือเจ้ยังไม่เคยลองนะ ก็ลองมาพร้อมกันนี่แหละ กลิ่นหอมมากอะหอมเหมือนแบบประมาณว่าเป็นน้ำผึ้งอะไรประมาณเนี้ยอะตาเลย ด้วยนะ เวลาทาไปเสร็จแล้วมันจะเลอะตรงข้างล่างด้วยนะ เราค่อยๆระวังนิดนึง ค่อนข้างจะแบบสีสวย สีสวยดี ถ้าไม่พอค่อยๆเติม อย่าเติมทีเดียวแล้วฟาดปึ้งไป เพราะว่ามันจะ เยอะเกิน ที่เราอยากจะต้องการให้มันแบบดูแบบสีสวยขึ้นมา สวยมาก อ่ะ นี่ทาตาได้ประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวเจ๊ขอเก็บรายละเอียดตรงเปลือกตาตรงขนตาตรงอะไรของอีเจ๊อะ <laughs> คงตรงประมาณตรงเนี้ย เป็น inliner แล้วกันเนาะ เพราะว่าเจ๊รู้สึกว่าเจ๊ไม่ได้เอา เขาเรียกอะไรอะ liner เขียนขอบตามา เจ๊ก็เลยใช้ตัวนี้ในการเขียน ตาให้มันดูสว่างนิดนึง เขียนให้มันวิงนิดเดียวพอนะ ให้ดูแบบดูมีอะไร จะบอกว่ามันสวยมากอะสวยจริงๆสีมันสวยสีมันได้นะถ้ามองในกล้องอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเจ๊สีมันไม่ค่อยชัดเลยแต่ถ้าดูจริงๆแล้วสีมันชัดมากเลยนะตาปลอมกับปัดมัสคาร่ากันนะคะก็ไป ดัดขนตาปลอม พี่เจ๊ดัดขนตาปลอมอะไรดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่ากันนะไป ในส่วนของดวงตาแล้วก็พวงแก้มนั้นได้เจ๊ได้ประมาณเท่านี้นะเจ๊รู้สึกว่าเจ๊จะไม่ปัดแก้มเพิ่มนะเพราะว่าในตรงเนี้ยแก้มสีจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะชมพูชมพูทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาทาปากกันเพราะว่าถ้าเกิดแก้มเด่นไปตาปากไป มันจะแย่งซีนกันแย่งซีนกันเด่นมากเลยอ่ะเราลองทาลิปกันดีกว่าว่าลิปมันจะโอเคไหมเดี๋ยวเจ๊อาจจะทา เบาๆแล้วก็เบลนออกมาแล้วกันนะ ค่ะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าในลุคโทนแบบตาปากแก้มของเจ้นะก็ลองเล่นของลิปสติกของในเซเว่นนะเป็นลิปของดิสนีย์ประมาณตัวนี้ยังไงนะคะที่เขาบอกว่าได้ทั้งตาทั้งปากทั้งแก้มนะก็เป็นอะไรที่ <sighs> ค่อนข้างจะเหนื่อยกับเจ้มากเพราะว่าถ้าเกิดแต่งตาแต่งปากแต่งแก้มด้วยลิปทีไรอ่ะเจ้จะล่มทุกทีแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคได้ตอบโจทย์ได้นะสรุปคร่าวๆเลยแล้วกันว่าชอบไหมเจ้ชอบไหมในตัวนี้นะคะเจ้รู้สึกว่าเจ้ชอบนะแกด้วยความที่เห็นไหมเนื้อ pigment ของนางน่ะสีค่อนข้างจะแน่นตามที่นางเคลมมาอยู่โอเคเคลมดีนะคะแล้วสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของเจ้ก็คือเจ้ชอบความเป็นกลิ่นของนางไม่มีความเหม็นเลยมีกลิ่นแบบเป็นออกน้ำผึ้งอ่ะกลิ่นแบบออกหอมหวานออกแบบหุยพอทาไปแล้วรู้สึกอยากจะกินขึ้นมา <laughs> ก็มันมีความหอมหวานของสีน้ำผึ้งนะก็แล้วก็การเกลี่ยสีของนางนั้นเกลี่ยค่อนข้างจะง่ายนะเกลี่ยง่ายแล้วอีกอย่างนึงที่เจ๊ชอบจะตินิดนึงขอตินิดเดียวพอนะคะถ้าเกิดใครน้องๆคนไหนที่ยังแต่งตาไม่ค่อยเป็นลองเล่นลิปเสร็จแล้วเอาลิปมาทากระตาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเลอะง่ายก็คือจะเลอะตรงขอบตรงใต้ตาตรงเปลือกตาอะไรเงี้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นสีไปอย่างเจ๊ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็พยายามเล่นเอานะคะสีตัวนี้ตอบโจทย์เลยว่าเจ๊ชอบสีนี้นะเจ๊ไม่รู้ว่าในเซเว่นมันมีกี่สีอะแต่เจ๊ลองสีหนึ่งมาแล้วก็ชอบนางมากนะเป็นลิปอีกตัวนึงที่แบบราคาถูกแล้วก็โอเคดีนะนางมาดีมากเก๋ นี่นะคือตัวเนี้ยพกพาไปไหนได้สะดวกเลย ถ้าเกิดใครที่แบบโอ้เจ้หนูไปต่างจังหวัดหนูไม่ได้เอาบัตรออนมาหนูไม่ได้เอาที่ทาตามาหนูไม่ได้เอาลิปมา ซื้อตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้เลยนะคะก็โอเคดี129 บาทเจ้ซื้อมาแล้วเจ้ชอบนะเจ้ชอบบอกเลยว่าเจ้ชอบด้วยความที่ชอบแพ็กเกจนางอยู่แล้วก็แบบซื้อมาจะเล่นเสร็จแล้วชอบนะคะหวังว่าคงถูกใจกันนะลองไปเล่นลองไปตามกันดูก็ลองไปเล่นดูอย่าเพิ่งเชื่อเจ้อีเจ้รีวิวเกินจริงแล้วลองไปเล่นกันดูนะคะในเซเว่นมีขายนะช่วงนี้ก็หวังว่าคงถูกใจกันนะคะอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามเจด้วยเป็นกำลังใจ love love ให้เจด้วยกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะคะให้เจมีกำลังใจในการมาอัดคลิปให้รับชมต่อไปนะคะคลิปนี้ไปละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe เจด้วย ไปละจ้ะ เด็กพอไหม กระชากให้มันเด็ก <laughs> ไปจ้ะ